ครับผมเทคนิคมอเตอร์นะฮะวันนี้อยู่กับงานสร้างหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นมิตซูหรือนิสสันนะครับ พอดีว่าลูกค้าไม่ได้แจ้งรุ่นมานะครับ เป็นหม้อน้ำรถยกโฟล์คลิฟต์รุ่นเก่านะครับ ก็คือหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำตั้งนะครับ ผม ก็อาการคือตันในนะครับ ผมแล้วก็รังผุแล้วด้วยครับ เนี่ยฮะตันนอกด้วยครับ แข็งเลยครับเนี่ย แข็ง มากเลย เอาออกไม่ได้ครับ ระบายความร้อนไม่ได้แล้วครับ ผม ลูกค้าบอกเอางานใหม่เป็นอลูมิเนียมเลยครับ ผมให้ดูเต็มรูปก่อน นะครับ เอางานใหม่อลูมิเนียมเลยนะฮะนี่ครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งใบนะครับผม นี่นะฮะ ท่อออยเนี่ยลูกค้าไม่ได้ใส่มานะครับ ตัวนี้มาจาก ส่งมาจากพิษณุโลกเลยนะครับ เพื่อให้สร้างใหม่นะครับผม ก็ผมก็ใส่ท่อไปให้แบบนี้ แล้วก็แถมท่อออยแบบอีกแบบนึงไปให้เผื่อลูกค้าไปใส่รถแล้วมันท่อออยคนละแบบกันผมก็แถมไปให้นะครับผม เพราะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเอาไปยังไงก็ใส่ได้แน่นอน แล้วเราก็วัดระยะนะครับ เทียบกับตัวเก่าแล้วนะครับทำหูทำ ปีกทำอะไรต่างๆนะครับ แต่แตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือว่าของเขาเนี่ยจะเป็นปากแบบปากใหญ่ของผมเอาไปแบบแปะเป็นปากเล็ก ซึ่งสามารถใช้งานด้วยกันได้นะครับผม ให้ดูความสวยงามนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ